สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นค่ะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ อี พี นี้เปิดแบ่งโชคเก้าชั้น สีรุ้ง สีมัลติคัลเลอร์นะคะ สวยจัด สวยมาก ใบ จะเรียบๆนะคะ ใบจะเรียบๆ อ่า กระดูก กระดูกใบสีชัดมากเลยนะคะ ถ้าอากาศเย็นจะเงา ใบจะเงามากกว่านี้ค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นไม้หน่อนะคะ ไม้หน่อที่ยังอยู่ติดตออยู่เลยนะคะ ก็ยังแยกไม่ได้ มีแบ่งนะคะ วันนี้มีแบ่งอยู่ที่สามกระถางนะคะ อ่ะ เริ่มที่กระถางแรกนะคะ ขอบใบนะคะ นี่สวยเงามากเลย อ่ะ มีตำหนิตรงนี้นะคะ เป็นไซส์กระถางแปดนิ้ว อ่ะ อันนี้ให้ที่ สองร้อยห้าสิบนะคะ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ บาท ราคาเบาหวิว โปรให้นะคะ อ่ะ ส่วนต้นนี้ อ่ะ ให้ ให้ราคาเดียวกัน สองร้อยห้าสิบ บาทพอ สองร้อยห้าสิบ บาทพอนะคะ อ่ะ ส่วนกระถางที่สามนะคะ กระถางที่สาม ไซส์กระถางแปดนิ้วนะคะ ไซส์กระถางแปดนิ้ว อันนี้จะเป็นฟอร์มสามใบนะคะ เป็นฟอร์มสามใบ พวกนี้เขาจะเป็นเชื้อของลายทับทิมนะคะ เป็นเชื้อของของลูกทับทิม ได้ลายของทับทิมมานะคะ แต่อ่าก้าน ก้านใบ นะคะ จะเป็นสีม่วงๆเข้มๆนะคะ สีเข้มมาก เจอความเย็นไปเงาสวยนะคะ อ่ะ ส่วนตัวกระถางแปดนิ้วนะคะ ไซส์นี้ให้ที่ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ ใครสนใจนะคะ สนใจต้นไหนก็แคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ